เปิดตัวแล้ว realme 12 4G น้องเล็กสเปคจัดเต็ม ใช้ชิป Snapdragon 685 ให้จอ AMOLED 120Hz รองรับชาร์จไว 67 วัตต์ SuperVOOC ล่าสุดทาง realme ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นกลางรุ่นใหม่ อย่าง realme 12 4G ที่เป็นรุ่นล่าสุดใน Number Series ครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล 120Hz Ultra Smooth AMOLED Display ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120Hz พร้อม Instant Touch Sampling Rate 1,200 Hz มี contrast ratio อยู่ที่ 6 ล้านต่อ 1 Color Gamut 100% P3 ความสว่างสูงสุด 2,000 nit ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 685 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.8 GHz GPU เป็น Adreno 610 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่8 GB ส่วน ROM มีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย realme UI 5.0 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.88 เซนเซอร์ Sony LYT 600 และเลนส์โมโน ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.45 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.0 มีพอร์ต USB Type C มีทั้งหมด 2 สีคือ Skyline Silver และ Pioneer Green ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC สมาร์ทโฟน realme 12 4G มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 59,999 รูปีปากีสถาน หรือประมาณ 8,000 บาทครับ